สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเมนูอร่อยแบบบ้านๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือยำพริกหนุ่มไข่ต้มนะคะ เป็นเมนูอร่อยแบบง่ายๆบ้านๆเลยค่ะ ที่สำคัญใครทำก็อร่อยนะคะ หน้าตาที่เสร็จออกมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีพริกหนุ่มค่ะ ที่ใช้ในคลิปก็ประมาณ 24 เม็ดนะคะ หอมแขกผ่าครึ่งค่ะ กระเทียมจีน 2 หัวนะคะ จะนำไปย่างหรือว่าไปปิ้งให้สุกนั่นเองค่ะ ของพี่จะย่างในเตาแบบนี้นะคะ ได้ใส่กุ้งแห้งไปอบด้วยค่ะ กุ้งแห้งที่ใช้ก็เป็นตัวใหญ่นะคะ 180 กรัมค่ะ พออบกุ้งแห้งกรอบแล้วเราก็นำมาบดหยาบๆแบบนี้ไว้เลยนะคะ กุ้งแห้งที่บดเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้พักไว้พร้อมทุกอย่างแล้วค่ะ พริกที่เราย่างนะคะ เอาเปลือกออกค่ะ แล้วก็ฉีกเป็นเส้นๆไว้แบบนี้นะคะ หอมแขกก็ซอยเป็นเส้นๆค่ะ กระเทียมนะคะ เอาเปลือกออกค่ะ ก็จะมีมะนาวนะคะ พี่หั่นไว้2ลูกค่ะ ส่วนผสมของน้ำยำนะคะ พี่ใส่เกลือไปนิดหน่อยค่ะ สำหรับเกลือนี้ถ้าใครจะใช้น้ำปลาอย่างเดียวก็ได้นะคะ ในนี้ก็จะมีเกลือนิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ คนจนน้ำตาลละลายนะคะ ชิมเอาเลยค่ะ ถ้าใครต้องการเพิ่มส่วนไหนก็เพิ่มได้นะคะ รสชาติของแต่ละคนที่ชอบก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นให้ปรุงตามที่เราต้องการเลยค่ะ ของพี่ใส่มะนาวลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะนำทุกอย่างลงคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แนะนำให้เอากระเทียมที่เราย่างไว้ค่ะ โขลกให้พอแตกนะคะ ไม่ต้องโขลกละเอียดค่ะ จะได้เข้ากับน้ำยำอร่อยๆนะคะ นี่นะคะ พี่โขลกประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้นำทุกอย่างลงคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะ พริกหนุ่มบางทีเราซื้อมาอาจจะเผ็ดบ้างก็มีนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเผ็ดมากทานไม่ไหวก็แกะเอาเม็ดข้างในออกบ้างได้ค่ะ ในคลิปของพี่ก็แกะออกบ้างเหมือนกันนะคะ แต่ไม่เอาออกทั้งหมดค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สุดท้ายเราก็จะมาใส่ส่วนของกุ้งแห้งค่ะ ใส่กุ้งแห้งลงไปแล้วก็ตามด้วยผักชีนะคะ รู้สึกว่าจะเผ็ดอยู่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะใส่ผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะคะ ส่วนของผงชูรสนี้แล้วแต่นะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ผักชีลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ การเสิร์ฟนะคะ เราจะเสิร์ฟพร้อมกับไข่ต้มค่ะ ปริมาณนี้แล้วแต่ชอบเหมือนกันนะคะ ก็จะมีไข่ต้มแคบหมูนะคะ แล้วผักสลัดหรือว่าผักต่างๆตามชอบได้เลยค่ะ ก็จะเป็นเมนูยำพริกหนุ่มที่อร่อยๆนะคะ ทานเป็นกับข้าวหรือว่าทานเล่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ รับรองความอร่อยนะคะ ยังไงลองทำกันเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ